พร้อมสำหรับการต่อสู้สุดมันส์หรือยังครับ เวทีพร้อมนักสู้พร้อม วันนี้ ยี่สิบสาม มีนาคม ONE Championship ในคัที่สิบสองจัดเต็ม สิบปีคู่เดือด ถ่ายทอดสดจากไซตามะซุปเปอร์อารีนาสถานที่จัดงานสุดอลังการในญี่ปุ่น ห้ามพลาด ชมเด็ดขาด คู่เอกที่ทุกคนรอคอย รถถังจิตเมืองนนท์จากประเทศไทยปะทะทาเครุเซกาวะเจ้าถิ่น ญี่ปุ่น พบกันในกติกาคิกบ็อกซิ่งรุ่น Flyweight คุณเชียร์ใคร คู่รองก็ไม่น้อยหน้าครับ ตะวันชัย พี เค แสนชัย ฟ้าสายปะทะมาซาอากิ โนริ ชิงแชมป์คิกบ็อกซิ่งรุ่นเฟเธอร์เวท อินเทอริม รับรองว่าสนุกดุเดือดแน่นอน ยังไม่หมดแค่นั้นครับ ยังมีการชิงแชมป์โลกอีกสี่คู่ รวมถึงการป้องกันแชมป์ เอ็ม เอ็ม เอ รุ่นฟลายเวทระหว่างเอเดรียโน โมราเอสและยูยาวากามัตสึคืนนี้มันหยุดไม่อยู่ ชมสองคู่แรกได้ฟรี แต่ถ้าอยากมันแบบเต็มอิ่มกับทุกคู่เอกเข้าไปที่ watch dot oefc dot com เพื่อดูแบบ pay per view บอกเลยว่าพลาดไม่ได้ กดไลค์กดติดตาม และรออัปเดตเพิ่มเติมได้เลย Break Time Zone เจียนห้าม เตรียมตัวให้พร้อม